สวัสดีครับ สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับที่ชอบในเกมกีฬาการตกปลานะครับผม ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวเจ้ารอกหยดน้ำตัวนี้นะครับผม เป็นยี่ห้อ Zenith Ruiz นะครับ นาบางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับยี่ห้อนี้นะครับผมยี่ห้ออะไร Zenith Ruiz นะครับผม อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นแบรนด์สัญชาติไหนนะครับ ซื้อมาใช้ดูนะครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมนะครับ มันน่าใช้ไหมบางท่านอาจจะยังไม่กล้าซื้อนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยดังนะครับยี่ห้อนี้ นะครับ เดี๋ยวมาชมสเปคกันก่อนนะครับผม นาบางท่านอาจจะรู้ได้ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวราคาได้ผมจะบอกเอาไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับผม มาชมสเปคกันก่อนนะสเปคเจ้ารอกตัวนี้นะครับผม รอบการหมุนนะครับจะอยู่ที่รอบ 6.3 นะครับผม รอบ 6 นะครับ 6.3 นะครับ ลูกปืนให้มา 5+1 นะครับผมลูกปืน5 ตลับนะครับ 5+1 เป็นระบบหน่วงแม่เหล็กนะครับผม หมุนลื่นแน่นอน ระบบลูกปืนให้มาเยอะลื่นหัวแตกแน่นอนครับผม ระบบเป็นหน่วงแม่เหล็กนะครับ นี่ตัวปรับหน่วงก็จะเป็นแบบนี้ครับเหมือนรอก ทั่วไปนะครับปรับง่ายนะครับผม ส่วน มาดูเจ้า spool กันก่อนนะครับ spool นี่จะมีลูกปืนอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่ลูกปืนให้มานะครับผม เพิ่มความแข็งแรงนะครับเวลาอัดปลา แล้วก็เพิ่มความ smooth ในการหมุนนะครับเวลาอัดปลาใหญ่ๆนะครับเจอชะโดเจอ ปลาตัวใหญ่นะครับผม อันนี้คือผมสงสัยเจ้าตัวนี้นะครับ ที่เขาให้มาตัวนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนาท่านไหนนะครับนักตกปลานะครับผม นะ ที่รู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผม ก็อยากจะรู้เหมือนกันตัวนี้นะครับ หรือว่าเป็นปรับ ต่ำสูงหรือเปล่านะครับต่ำสูง ให้กับระบบหน่วงแม่เหล็กหรือเปล่านะครับ ก็เวลาตี มันก็จะมีเสียงวีดวีดเหมือนกันนะครับผม น้องๆ DC หรือเปล่า <laughs> นะครับ โอเค แล้วก็มาพูดถึงตัวนี้ ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เจ้าฝาปิดเขาควายตัวนี้นะครับผมลูกปืนตัวหนอน ฝาปิดตัวเกียร์สายเขาควาย ให้มานะครับ เหมือนเป็นโลหะนะครับผม เหมือนเป็นโลหะอลลอยหรือว่าจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยก็ไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ให้มา ก็ดีกว่าพลาสติกนะครับที่เคยใช้มานะครับรอกตัวเก่าๆนะครับเป็นพลาสติกเวลา ขันครับชอบแตกนะครับขันแรงๆพลาสติกจะชอบแตกนะครับผม นี่คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งเจ้ารอกตัวนี้นะครับ ตัวปรับหน่วง ส่วน Star Deck นะครับผม Star Deck ตัดสีม่วงตรงนี้นะครับผม ให้มา นิดนึงนะครับผม เพิ่มความสปอร์ตขึ้นมาอีกนะครับผมตัดดำม่วงนะครับ ตัว ปิดแขนนะครับ ตัวล็อกแขนตรงนี้ แขนหมุนนะครับ ก็ให้เป็นสีม่วงนะครับ knob เป็นยาง EVA โอ้ราคานี้นะครับ ผมว่าน่าจะให้เป็น knob แต่งแล้วนะครับผม ก็บอกราคาเลยแล้วกันนะครับผม ราคา 1,450 บาทนะครับเจ้ารอกตัวนี้ยี่ห้อนี้นะครับ 1,450 บาท เท่ากับ รอกยี่ห้อหนึ่งนะครับผม V-Bad นะครับ Coco Bad ส่วนเจ้าตัวนั้นนะครับให้มาเยอะนะครับผมว่าจะเป็นกิ๊กเสียงตรงนี้เวลาปิด ก็จะมีเสียงนะครับผมปิดเบรกนะ เบรกตรงนี้ Star Deck ตรงนี้มีเสียงเพราะมาก แขนจะเป็นแขนแต่งนะครับ สวยมากครับผมสีสันสวยงาม 1,450 บาทของเจ้า V-Bad ตัวนี้นะครับน่าจะให้มาแล้วนะครับผม นะ ราคานี้ ส่วนตัว body นะครับน่าจะเป็น กาไฟหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นกาไฟนะครับตัว body นะ กาไฟครับผม โอเค นี่ สเปคก็จะมีบอกข้างล่างตรงนี้นะครับ ระบบเบรก12 ปอนด์นะครับก็เทียบเท่ากับประมาณ5 กิโลนะครับ12 ปอนด์ นี่ครับ สาย12 ปอนด์ใส่100 เมตรนะครับ หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวประกอบไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมาหมุนให้ดูนะครับมันลื่นไหม ตัวนี้ผมใส่สายไปแล้วนะครับ spool นี่ก็ ลึกพอสมควรอยู่นะครับผมแต่ก็ไม่ลึกมากนะครับ เป็น spool ไม่ใช่ทรง V นะครับเป็น spool ทรงธรรมดานะครับ นี่หมุนลื่นนะครับลื่นมากเลยเลยครับผมโคตรลื่นนะครับ ลูกปืน 5+1 ลื่นมากอันนี้ผมใส่สายเป็น PE4 ไปแล้วครับไปลองตีดูนะครับ ไปลองใช้ดูก็ใช้ดีนะครับผม โอเคครับ spool ไม่เลื่อนนะครับผม นะ โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับไปตีดู เมื่อวานนะครับ1วันเต็มๆนะครับก็ใช้ดีครับยังไม่เจอปัญหาอะไรครับยังไม่ขึ้นมือ มันยังใหม่อยู่นะครับผม ใช้ดีอยู่ แต่ความสวยงามก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับผมว่า กับราคานี้นะครับผมเปรียบเทียบกับเจ้า V-Bass นะครับงานไม่ค่อยจะเนียนเท่าไหร่นะ เวลาปิดนี่ครับ ไม่ตรงเท่าไหร่ จะมียี่ห้อบอกตรงนี้นะครับผม สวยงามอยู่ แต่ว่าตรงนี้ตินิดนึงนะครับผมไม่ค่อยเนียน ฝาปิดตรงนี้ไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ ฝาปิดหน่วงแม่เหล็กนะครับ ราคา 1,450 บาท น่าจะให้มา เนียบกว่านี้นะครับ สำหรับท่านไหนที่ตัดสินใจจะซื้อนะครับก็ ลองดูนะครับ คลิปนี้นะครับผมส่วนเรื่องความทนทานนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีลองเอาไปใช้งานหนักๆดูก่อนนะครับ สักอาทิตย์หนึ่ง นะครับมันจะขึ้นมือไหม เพราะว่าวันเดียวมันไม่เห็นผลหรอกครับ มันไม่เห็นหรอก ข้อเสียของมัน โอเคครับคลิปนี้ครับเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่องเจ้าตัวนี้นะครับติดตามไว้เลยนะครับผมอย่าลืมนะครับชอบคลิปนะครับกดติดตามไว้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ